มาสู่ขั้นตอนสำคัญที่สุดแล้วครับ คือการเชื่อม TikTok ส่วนตัวเรากับ TikTok Shop Seller นะครับ คนที่มีคนติดตามน้อยแล้วต้องการเป็นนายหน้าได้เลยนะครับ ก็เชื่อมทั้ง 2 ขั้นตอนนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปกดขีดด้านบนขวานะครับ แล้วไปหาตรงเครื่องมือผู้สร้างครับ แล้วเราก็เข้าไปตรงที่ TikTok Shop สำหรับ Creator นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยนะครับพอเราเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าต้องมีคนตามเกิน 1,000 มีอายุเกิน 18 ปี ถึงจะเริ่มเป็น Creator ได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเมื่อกี้เราไปตั้งค่าเชื่อมใน EP 3 มานะครับ มันจะมีเห็นไหมกล่องข้อความขาเข้านะครับ แล้วก็ไปตรงแกนแจ้งเตือนของระบบนะครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับนี่คำขอใหม่เห็นไหมครับ มีการขอให้เราเป็น Creator ของ Shop นะครับ เราก็กดตอบรับคำขอเลยนะครับ ก็เชื่อมบัญชีครับ ก็มีขั้นตอนในการทำนะครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้ามาสอนใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราถอยกลับไปดูว่าเชื่อมแล้วเราสามารถเป็น Creator ได้ไหมนะครับ ก็มาตรงที่เครื่องมือผู้สร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ตรง TikTok Shop สำหรับ Creator อีกรอบหนึ่งนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันสามารถเริ่มได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเป็นนายหน้า TikTok ขายสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆ ได้แล้ว
หวังว่าชอบนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามมีคำถามคอมเมนต์ใต้โพสต์ครับ ผมโค้ชเอกชัยออนไลน์ง่ายนิดเดียว